ต้องบอกว่า Yann LeCun นะครับหัวหน้าฝ่าย เอ ไอ ของ Meta เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มองเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยในลักษณะของการไม่อวยหรือว่าไม่ด่าเวอร์จนเกินไปนะครับเขาได้กล่าวเน้นย้ำถึงช่องว่างที่สำคัญระหว่างความสามารถ เอ ไอ ในปัจจุบันและโอกาสของพวกมันนะครับที่จะบรรลุความฉลาดระดับเหนือมนุษย์นะครับซึ่งแน่นอนว่าด้วยข่าวด้วยเทรนด์ที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่า เอ ไอ อาจจะมากอบกู้โลกหรือว่าทำลายล้างโลกเราได้นะครับแต่สำหรับ LeCun เองเนี่ยก็มองว่ามันมีแนวโน้มนะครับที่จะได้เทคโนโลยี เอ ไอ ในระดับสัตว์เลี้ยงอย่างแมวหรือว่าระดับสุนัขเท่านั้นนะครับในไม่กี่ปีถัดจากนี้การที่ เอ ไอ มันจะเข้าสู่ระดับความฉลาดที่แท้จริงเนี่ยมันต้องการข้อมูลจำนวนมหาศาลเกินกว่า Input ทั้งข้อความรูปภาพและเสียงที่มีอยู่ทั้งหมดในปัจจุบันนะครับเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับใน อี พี นี้มาพูดถึงเรื่องของ เอ ไอ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นบทความจาก Financial Times นะครับที่ทางหัวหน้าฝ่าย เอ ไอ ของ Meta อย่าง Yann LeCun นะครับที่ก็ได้มาพูดถึง การทำนายอนาคตในเทคโนโลยีดังกล่าวนี้นะครับเขาได้พูดถึงเรื่องของ Large Language Model นะครับโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่กำลังขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ Generative เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Google Gemini หรืออีกมากมายตอนนี้นะครับมันยังคงไม่สามารถบรรลุความสามารถในการให้เหตุผล รวมถึงการวางแผนได้เหมือนกับมนุษย์นะครับเขาก็เคยได้กล่าวไว้ในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับว่ามันคงมีระดับสติปัญญาระดับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเช่นแมวหรือว่าสุนัขเพียงเท่านั้นนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยที่เราเห็นการโฆษณาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับหรือการ Presentation ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นการทำในรูปแบบที่มีการตะเตรียมมาแล้วนะครับ Google เองเนี่ยก็เคยหลุดนะครับในเรื่องนี้มีการตะเตรียมจัดฉากว่า เอ ไอ มันดูฉลาดดูแบบตอบคำถามได้อย่างเรียลไทม์จริงๆสุดท้ายก็ถูกจับโป๊ะโดยสื่อชื่อดังนะครับตอนนั้นเนี่ยนักข่าวใหญ่อย่าง Bloomberg เองเนี่ยครับมาเล่นประเด็นนี้นะครับว่ามันเป็นการเฟกหลอกลวงผู้คนนะครับ Google โชว์สิ่งที่มันไม่สามารถทำได้จริงนะครับหรือจากการเปิดตัวความสามารถใหม่ล่าสุดที่เราเห็นนะครับทั้ง จี พี ที โฟร์ โอ หรือว่า Google Gemini ในโปรเจกต์อย่าง Astra เองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเรามาใช้จริงเนี่ยมันก็คงจะไม่สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนอย่างที่ present ออกมานะครับเพราะว่าการ demo ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมี pattern ที่พวกเขารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันทำได้แน่นอนนะครับมันคงไม่มาเปิดตัวให้หน้าแหกผ่านโลกออนไลน์อย่างแน่นอนนะครับมันก็จะกลายเป็นประเด็นใหญ่เหมือนที่ Google เคยโดนนะครับตอนที่เปิดตัว Google Bard ใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยพวกเขายัง ไม่พร้อมมากนักนะครับ พยายามเร่งผลิตภัณฑ์ออกมาสุดท้ายพอเปิดตัวให้ใช้จริงเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าหน้าแตกคาเวที demo เลยก็ว่าได้นะครับ แน่นอนว่าตัว Yann LeCun เองเนี่ยก็เป็นหัวหน้าฝ่าย เอ ไอ ของบริษัทโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่อย่าง Meta นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของทั้ง Facebook และ Instagram นะครับ เขาก็ได้มองว่าเทคโนโลยี Large Language Model ความเข้าใจตรรกะของมันเนี่ยมันจำกัดมากๆนะครับ มันไม่เข้าใจโลกทางกายภาพนะครับ ไม่มีหน่วยความจำแบบถาวร ไม่สามารถให้เหตุผลในคำจำกัดความที่สมเหตุสมผลของอาวุธที่มันให้คำตอบออกมานะครับ มันไม่ได้คิดเหมือนมนุษย์ทีเดียวนะครับ มันเน้นไปที่การเรียนรู้ผ่านข้อมูลที่มันเคยศึกษามาเพียงเท่านั้นนะครับ และบางครั้งเนี่ยอย่างที่ผมเคยกล่าวไปว่ามันยังมีเคสที่ทำให้มนุษย์เราเข้าใจผิดและนำไปใช้งาน มันไปประกอบข้อมูลเท็จๆมารวมกันนะครับ สุดท้ายเมื่อเอาไปใช้งานเนี่ยโอ้โหเสียหายหนักมากๆนะครับ ซึ่งทาง Yann LeCun เองเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับกับ Financial Times เขาได้แย้งถึงการที่เห็นมนุษย์เราเนี่ยเริ่มพึ่งพาเทคโนโลยี Large Language Model มากจนเกินไปนะครับ และไปคาดหวังความสามารถของมันจนเวอร์เกินไป เพราะว่าแบบจำลองเหล่านี้เองเนี่ยสามารถตอบคำถามได้แม่นยำก็ต่อเมื่อมันได้รับข้อมูลการฝึกอบรมที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลนี้เป็นเหตุผลสำคัญมากๆนะครับที่มันไม่ปลอดภัยอย่างแท้จริง อันนี้ผมค่อนข้างเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่มีการฝึกอบรมที่มีอยู่ในโลกออนไลน์ทั้งหมด บางครั้งมันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แม้กระทั่งข้อมูลจากเว็บไซต์อย่าง Wikipedia เอง ใครก็สามารถไปแต่งเติมข้อมูลอะไรต่างๆนานาได้นะครับ ไปแกล้งคนอื่นยังได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาเรียนรู้ไปเนี่ย มันไม่มีใครมากรองว่าข้อมูลไหนเป็นข้อมูลจริง ข้อมูลไหนเป็นข้อมูลเท็จนะครับ แม้จะพยายามหาแหล่งที่มีความน่าเชื่อถืออย่างมากก็ตามนะครับ อย่างคราวล่าสุดไปคุยกับ Reddit ที่เป็นฟอรัมถามตอบชื่อดังนะครับ ซึ่งถ้าใครเข้าไปใน Reddit เองเนี่ย มันก็จะมีทฤษฎีสมคบคิด มีเรื่องอะไรที่แบบเพ้อฝันไม่เป็นความจริงรวมอยู่เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นการนำเอาเทคโนโลยี เอ ไอ ไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ย มันมีโอกาสสูงนะครับ มันก็จะไปยำข้อมูลมาแล้วก็มาตอบให้กับเรา แล้วก็บางครั้งอาจจะเอาทฤษฎีสมคบคิดต่างๆมารวมกันทำให้เราเชื่อมันนะครับ หากไม่ตรวจสอบข้อมูลให้ดีเนี่ย ก็อาจจะนำไปใช้ผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะครับแม้คนที่พูดอย่าง Yann LeCun เองเนี่ยก็จะมีผลประโยชน์อยู่กับเทคโนโลยีนี้นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นหัวหน้าฝ่าย เอ ไอ ของ Meta ที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เขาก็ได้พูดถึงความเป็นจริงนะครับว่าเจเนอเรชันใหม่ทั้งหมดที่เขาหวังนะครับว่าจะขับเคลื่อนเครื่องจักร เอ ไอ ด้วยความฉลาดระดับมนุษย์เนี่ยวิสัยทัศน์เหล่านี้เนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นเวลากว่า สิบ ปีถึงจะบรรลุนะครับ ซึ่งลองเทียบกับสิ่งที่อีลอน มัสก์พูดนะครับ เขาบอกว่าปีหน้าอาจจะถึงแล้วนะครับระดับมนุษย์ หรือก่อนหน้านี้ก็มีหลายๆคนพูดนะครับ แล้วแต่ความเห็นที่มีความแตกต่างกันไป ทาง Yann LeCun เองเนี่ยก็ได้พูดถึงวิวัฒนาการของเทคโนโลยี Large Language Model นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันพัฒนาแบบผิวเผินเพียงเท่านั้นแล้วครับ แล้วก็พัฒนาอย่างจำกัด โดยโมเดลเนี่ยจะมีการเรียนรู้ก็ต่อเมื่อวิศวกรที่เป็นมนุษย์เนี่ยมีการเข้ามาแทรกแซงนะครับ เพื่อฝึกอบรมเกี่ยวกับข้อมูลนั้นนะครับ แทนที่จะเป็นเทคโนโลยี เอ ไอ จะหาข้อสรุปเองเหมือนที่มนุษย์เราลองจินตนาการสมองของมนุษย์เรานะครับ เรามีสติปัญญาที่สูงมากๆ แม้หน่วยความจำเราอาจจะไม่เท่า เอ ไอ นะครับ เพราะว่ามันโหมันโกงนะครับ มันมีเซิร์ฟเวอร์ มันมีหน่วยประมวลผลที่เยอะมากๆ แต่ถ้าคิดในเรื่องตรรกะการใช้เหตุผลอย่างไรเนี่ย มนุษย์เราก็มีความเหนือกว่าเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเครือข่าย Meta เองเนี่ยได้ก่อตั้งห้องปฏิบัติการที่มีชื่อว่า FAIR ในปี สองพันสิบสาม นะครับ เพื่อบุกเบิกการวิจัยด้าน เอ ไอ นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า Meta เองเนี่ยก็ต้องการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้มาเป็นเวลานานแล้วเช่นกันนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Meta ได้สร้างทีม Generative เอ ไอ ใหม่ขึ้นมานะครับ ที่นำโดย Chris Cox นะครับ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตภัณฑ์ และมีการดึงนักวิจัยและวิศวกร เอ ไอ จำนวนมากจากห้องปฏิบัติการ FAIR เพื่อมาสร้างเทคโนโลยี Llama ทรี และรวมเข้ากับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในเครือข่ายของ Meta เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วย เอ ไอ ใหม่รวมไปถึงเครื่องมือในการสร้างภาพนะครับ ทาง LeCun เองเนี่ยเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาหลักของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในบิดาผู้ก่อตั้ง เอ ไอ และได้รับรางวัล Turing Award นะครับ จากผลงานของเขาเกี่ยวกับเทคโนโลยี Neural Network โดยห้องปฏิบัติการของ LeCun เองเนี่ยก็จะมีการโฟกัสเป้าหมายระยะยาวของ เอ ไอ ที่มีสติปัญญาในระดับเดียวกับมนุษย์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องปัญหาของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ หรือไม่ใช่แม้แต่ปัญหาในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี แต่มันเป็นปัญหาทางวิทยาศาสตร์มากกว่านะครับ ที่มันยังไปไม่ถึงจุดนั้น มันมีตัวอย่างหนึ่งนะครับที่มีการทดลองขึ้นใน lab ของ LeCun เองนะครับ เช่นการป้อนข้อมูลเข้าสู่ระบบ เอ ไอ ด้วยวิดีโอที่มีความยาวหลายชั่วโมง แล้วก็จงใจที่จะตัดเฟรมบางเฟรมออกไป มันเป็นการทำให้ เอ ไอ นะครับคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวิดีโอนั้นเป็นลำดับถัดไป ซึ่งนี่เป็นวิธีเลียนแบบวิธีที่เด็กๆนะครับเรียนรู้จากการสังเกตโลกรอบตัว และในระยะยาวเนี่ยทาง LeCun ก็เชื่อว่าเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยจะมุ่งเป้าไปในทิศทางที่มีการโต้ตอบผ่านเทคโนโลยีอย่าง Wearable Device นะครับ รวมถึง Virtual Reality หรือ วี อาร์ แว่นตาอัจฉริยะต่างๆสร้อยข้อมือที่สามารถ detect จากคลื่นไฟฟ้าหรือ อี เอ็ม จี ได้นะครับ ตัว LeCun เองเนี่ยก็ยังเคยพูดถึง OpenAI นะครับว่าไม่ได้มีความก้าวหน้าเหนือห้องแลบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ระดับ Google หรือ Meta นะครับ รวมถึงสตาร์ทอัพอีกหลายรายนะครับ ที่มีเทคโนโลยีในระดับเดียวกับที่ OpenAI มีนะครับ แต่เหตุผลที่เรามักไม่เห็นโมเดลแบบ ChatGPT ออกมาก่อนหน้านี้จาก Google หรือ Meta เพราะว่า ทั้งสองบริษัทกลัวเสียงวิจารณ์นะครับหากออกโมเดลรูปแบบนี้มาให้ใช้กัน เพราะว่าเทคโนโลยีนี้มันยังไม่พร้อมปล่อยออกมาให้สาธารณชนใช้นะครับ ก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจนะครับว่าเออทำไมอยู่ดีๆ ChatGPT มันถึงโผล่ออกมาได้นะครับ แล้วก็กลายเป็นกระแสไปทั่วโลก ซึ่งผมก็เคยกล่าวไปหลายครั้งนะครับว่า Google เองเนี่ยก็พยายามกักเทคโนโลยีเหล่านี้ไว้นะครับ เขามีทีมงานมีนักวิจัยชั้นยอดอยู่ในทั้งใน Google Brain รวมถึง DeepMind เองนะครับ สร้างผลิตภัณฑ์ที่ปฏิวัติวงการมากมายนะครับ ที่เราเห็นข่าวกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่ AlphaGo ถือกำเนิดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันยังไม่พร้อมนะครับ มันถูกผลักดันออกมาก่อน แล้วก็มันกลายเป็นกระแสออกไป เพราะฉะนั้นคู่แข่งอะไรอื่นๆเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะผลักดันเทคโนโลยีนี้ออกมานะครับ แต่ว่าถ้าไปหวังว่ามันจะฉลาดเทียบเท่ามนุษย์ มันคงจะอีกนานเลยทีเดียวนะครับ เป็น สิบ ปีนะครับกว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันจะมีความสามารถในระดับเดียวกับสติปัญญาของมนุษย์นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Yann LeCun กับความเห็นของเขาเกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ